สะพานข้ามแยกโชคชัย เข็มไม้มันบ่ขึ้นนะท่านผู้ชม ไฟโชว์ไอ้เครื่องโชว์มันบ่นี่ จุกจุก <laughs> โอ้ระวังตกเด้อลูกพี่เด้อเสื้อข่อยขาดก็ต้องได้เทปไอ้นี่พัน โอ้ขนยังนะผัดไทยกระโทก <laughs> สี่แยกไอทีโคราช สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ EP นี้ต่อจาก EP ที่แล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมรีวิวถนนจากโนนดินแดงมาเสิงสางแล้วก็เสิงสางมาคอนบุรี คลิปนี้ก็ลุยจวดจากอำเภอโชคชัยนะผมจะพามาเบิงถึงทางหลวงหมายเลข2 4ที่ เพิ่นเฮ็ด สะพานข้ามแยกนะแยกโชคชัยแล้วก็หลายๆแยก ครับผม
จอดสายเท้ากัน
ออกไส้
จอดได้เท้ากันเด้อ
ฮะ
จอดไปเท้ากัน
โอเค โอเคครับ ในเครื่อง 1,350 ซีซีเอ้ย250 ซีซี
250
1250 นะฮะ ฮาร์เลย์เดวิสัน
โอ้โหเจ้าของแลนเท่าไหร่
ฮะ
ยังไม่บ่ขึ้นโมโหว่าแลนได้เท่าไหร่
เอามันบ่ขึ้นบ่
บ่ขึ้นยังว่าจะว่าสิมาแก้เนี่ย
อ๋อ แลนบ่เกิน100ดอก ผมยังแลนอยู่ 80ผมแลนอยู่80นี่น่าจะแลนอยู่70
ฮะ
60 70อ่ะนี่
ก็พูดแล้วว่าเจ้าของแลนเท่าไหร่
ไปเขียวออกไปก่อนเลย เดี๋ยวจอดซ้ายก่อน มีอย่างเนาะทีมงานเรา รถพี่สูกรถมีปัญหานะฮาร์เลย์เดวิสันมีปัญหาระบบไฟ ว่าจะเป็นเรื่องเข็มไมล์หรือเรื่องเซ็นเซอร์หลายๆตัว เข็มไมล์มันบ่ขึ้นนะท่านผู้ชม ไฟโชว์ไอ้เครื่องโชว์มันบ่นี่
แมนมันโชว์เนี่ย
มันโชว์ตะโดดหรอบ่
มันติดไปโดนแล้ว
นี่หอยเม็ดไอ้ ยา ไอ้ยา ไอ้อย่างนะน้ำยาเคลือบสีรถ ผมพ่นมันไม่เป็นเม็ด เองกระเป๋าข่อย เสื้อข่อยขาดก็ต้องได้เทปไอ้นี่พันเนาะ <laughs> คือ เช็คนะครับร้านศูนย์เพิ่นบ่ตอบแชทเพิ่นก็เลย จอดเช็คนะว่าบ่ตอบก็ได้กลับไปเลยเลข40กว่ากิโลฮอดศูนย์ฮาร์เลย์โคราช ไป นี่ข้างหน้าออกซ้ายนี่ไปสถานีตำรวจภูธรโชคชัยนะออกซ้ายนะ ตรงไปโอ้เป็นนี่เป็นชุมชนบ้านเก่าๆ เนี่ยครับ ผัดไทยร้านเนี่ยแซ่บเคยกินเคยมากินผัดไทยร้านเนี่ยอร่อยผัดไทยโคราช ผัดไทยกระโทก <laughs> สี่แยกไอทีโคราช เฮ้ยขออภัย สี่แยกไอทีโชคชัย <laughs> นี่แหละเดี๋ยวจะ พาไปเบิ้ง ถนนที่เฮ็ดสะพานข้ามแยกหรือสะพานกลับรถเนี่ยเยอะที่สุดนะในย่านนี้ก็ว่าได้จะว่าย่านนี้ก็ว่าได้บอกหรือว่าภาคอีสานนี่ก็ว่าได้นะ เดี๋ยวจะให้ไปนับน้ำกันนะว่า เมื่อหลายบันไดมีหลายบันไดสะพานข้ามแยกและสะพานกลับรถเดี๋ยวผมจะนับรวมเลยนะทั้งสะพานกลับรถทั้งสะพานข้ามแยก จุดแรกเลยมะ ก็คือสี่แยกใหญ่เลยสี่แยกโชคชัย ตัดระหว่างทางหลวงหมายเลข24กับทางหลวงหมายเลข224นี่แหละข้างหน้าของเฮา นะถ้าตรงไปกับเขาเมืองโคราชแต่ตอนนี้ตรงไม่ได้นะครับต้องไปกลับรถนะเพื่อที่จะตรงไปเขาโคราชแต่ผมจะออกซ้ายไปทางหลวงหมายเลข304หรือเขาปักเนี่ย ปึ๊บปึ๊บยังเหตุบ่แล้วนะต้องระมัดระวังท่านผู้ชมผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาสัญจรต้องระมัดระวัง ถ้าเลี้ยวขวาได้นะตอนนี้มันเลี้ยวบ่ได้ถ้าเลี้ยวขวาได้ก็ขึ้นพุ่นละ หนองกี่ไปบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษพุ่นละ เตรียม สะพานข้ามแยกโชคชัยฮอดได้แล้วโอ้ยจักเปอร์เซ็นต์แล้วนี่เอาผู้ใดหูลองคอมเมนต์มาเบิ่งระมัดระวังเด้อรถเข็นอยู่ข้างเทิงได้ยินข่าวว่าสะพานข้ามแยกแถว แยกสะขวัญนะเนี่ยแท่นปูเนี่ยตกใส่รถโอ้โหอันตรายมากๆให้กำลังใจนะทั้งพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรและก็ผู้ที่เหตุงานก่อสร้างสู้ๆเด้อหนึ่งสะพาน ให้เบิ่งว่ามีจากสะพานจะกลับรถไก่พอสมควรอยู่มั้งนี่ <laughs> เอา เนี่ยเบิ่งผิวถนนมันเป็นเป็ดเป็ดเป็ดเลย ถ้าเกิดเหตุเป็นคอนกรีตนี่ผมว่าน่าจะทนกว่าเด้นี่มองจุดกลับรถ ถ้าจะ ขึ้น บุรีรัมย์นะต้องมากลับรถมุมนี้ล่ะ นี่เฮ็ดตรงนี้ก็น่าจะเตรียมเฮ็ดมองสะพาน ส่งขึ้นเป็นสะพานข้ามแยกถ้าว่า เฮ็ดเสร็จเนี่ยในอนาคตสะดวกสบายพอสมควรผมเชื่อว่าพี่น้องที่เดินทางกลับภาคอีสาน น่าจะ สะดวกสบายพอสมควรเลยล่ะอีสานเขาเอิ้นอย่างนะอีสานใต้นะ สะพานที่สองสะพานที่สองนี่เป็นสะพานข้ามแยกหรือสะพานกลับรถทุกคน โอ้นี่เห็ดเกาะกลางอู้เป็นตะแข็งโปกเลยนี่คุณนะป๊อดเหล็กล้วนๆเหล็กล้วนๆเกาะกลางไหม สะพานที่สอง น่าจะเป็นสะพานกลับรถทุกคนบ่แม่นข้ามแยกเพราะตรงเนี้ยบ่มีแยก แต่ว่า จุดกลับรถ นับผมจะนับทั้งหมดเลยนะว่ามีจักสะพาน ทั้งกลับรถแล้วก็ข้ามแยกเพราะ มันกลับรถได้ <laughs> อันนี้เป็นสะพานกลับรถสะพานที่สอง แหงอลังการงานสร้างแท้ๆนี่เห็นบ่ โอ้ให้กำลังใจเอาให้กำลังใจพี่น้องที่เฮ็ดที่ก่อสร้างเนอะ สู้ๆสู้ๆ พี่ใหญ่ขนอะไรนี่ป้ายทะเบียนศรีสะเกษนี่ขนหยังไปไหนเนาะนี่เนาะ นี่ ดำหมดแล้วว่างถนนสีขาวๆดำหมดเลย สะพานที่สามสะพานข้างหน้า อันนี้เป็นขามแยกหรือกับอ๋อสะพานหน้าโรงพยาบาลนะสะพานที่สามเป็นสะพานเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลก็คือขามแยกถือว่าเป็นสะพานขามแยกนะสะพานที่สาม เพราะว่าถ้าเลี้ยวขวาคือเข้าโรงพยาบาล นี่ ไปโรงพยาบาลใต้สะพานนี่มันเขาบอกนี่บ่เนี่ย สะอู้เกือบตำมา ใจเย็นใจเย็นมาเบิ้งรถในขามถนน <laughs> นี่ โอ้อลังการงานสร้างมากๆเลย สะพานที่สี่ติดกันเลย ติดกันกับสะพานเข่าโรงพยาบาลโชคชัยเลย นี่เป็นสะพานน่าจะเป็นสะพานกลับรถมั้ง นี่อู้แต่สะพานนี่ใหญ่มากนะถ้าเสร็จนี่สวยงามพอสมควรอยู่ดอก นี่ติดกันเลยห่างบ่ถึงกิโลเลยเด้นี่ ระยะเฮ็ดสะพานนะอลังการจุกๆ <laughs> โอ้ระวังตกเด้อลูกพี่เด้อ <laughs> บ่มี safety เลย อันนี้คันนี้เลี้ยวซ้ายบ่เนี่ย คันนี้เพิ่นจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้าน ปั๊บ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 โอ้โอ้จุกจุก ช่วงล่างค่อยไปเมื่อแล้ว สี่สะพานแล้วแม่ติดกัน เฮ็ดเสร็จยามใดตามป้ายโครงการ อ่านบ่ทัน นี่เครื่องอย่างนี่คันนี่ ขนเครื่องอย่างน้อยนี่เนาะ สะพานที่ห้า ข้างหน้าสะพานที่ห้าสามารถขึ้นความได้แล้วตัวนี้ ตรงนี้เป็นสะพานกลับรถเห็นปะ น่าจะเป็นสะพานกลับรถหรือสะพานข้ามแยกไหมบ่แน่ใจนะ แต่ว่าเป็นสะพานที่ห้า เอ้ายังบ่หมดว่าแม่นห้าหกข้างหน้าเห็นแตะไกลๆ <laughs> เห็นแตะไกลๆหกสะพานบนตัวนี้พี่น้อง หกอีหลีโอ้ยขออภัยว่าแม่นห้าอันที่หกนี่บ่ทันได้แล้ว อันนี้เป็นกลับรถได้เนาะ อาจจะเป็นกลับรถ แต่มันก็ตรงไปได้พร้อมนะกลับรถได้พร้อมตรงไปได้พร้อม นี่ หกสะพาน ถ้าจะเป็นสะพานที่7ก็นั่นแหละอย่างที่บอกสะพานเก่าที่มีมาตรโดดแล้วทางหลวงหมายเลข24ฮอดนี่เขาจะชิดซ้ายเพื่อที่จะไปเลี้ยวขวาใต้สะพาน นะเลี้ยวขวาใต้สะพานนะครับเพราะว่าเลี้ยวขวาถึงสะพานบ่ได้ <laughs> นี่พี่ใหญ่คันนี้เพิ่นจะขึ้นสะพานแน่เลยนี่แม่นะเดินทางปลอดภัยเด้อพี่ใหญ่โอ้คือทิ้งขยะลงหมดนั่นละพี่ใหญ่ นะข้างหน้าของเขาเป็นสี่แยกปักนะออกซ้ายปักธงชัยไปกบินบุรีนะไปชลบุรีไปกรุงเทพนะเขาออกขวา ขวานี่แหละ ตึงตึงตึง โอ้คนยังนะเต็มเลย ออกซ้ายไป304ก็ไป กบินบุรีไป พุละ ชลบุรีพัทยาเขาหินซ้อน
เดี๋ยวไว้เยี่ยวปั๊มจะเข้ากัน
โอเคโอเคครับ เบิ่งจากเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งป้ายว่าจากนี้ไปโคราชจักกิโล จากนี้ไปโคราช 28 กิโล ไปขอนแก่น100 218 กิโล อ่ะคลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมไป เฮ็ดธุระกับ พี่สุกนะอยู่ในศูนย์ฮาร์เลย์ดิวิสันนะสวัสดีครับ